ตัวนี้ สำหรับ ไฟแต่งหน้ารุ่นที่มีนะรุ่นที่มีก็จะเป็นพวกตัว V พวกนั้นจะมีไฟแต่งหน้ามาให้นะครับมีกระจกมาให้แต่ถ้าเป็นรุ่นตัว ล่างๆหน่อยจะไม่มีตัวนี้พอเปิดไฟมาปุ๊บปกติเปิดกระจกมาปุ๊บแต่งหน้าเนาะบรรดา ภรรยาทั้งหลายที่นั่งคู่คนขับนะก็จะได้ไฟเป็นสีเหลืองมานี่ช่างใส่เป็น LED Philips แสง 6,000K นะครับตัวนี้แสง 6,000K สว่าง พอดีนะครับแสงธรรมชาตินะครับเป็นสีขาวนะครับเวลาแต่งหน้าก็ สาวๆก็จะสวยขึ้นนะครับแสงมันธรรมชาติเนาะแสงมันธรรมชาติไม่ใช่เป็นแสงสีเหลืองนะครับไม่ใช่แสงอันนี้เป็นแสงขาวแสงขาว ฟิลิปนะครับเปิดก็ นี้จะใส่ทั้งคันแต่ว่า พอดีถ้าเป็นรถพวกนี้ ก็จะเป็นทั้งคัน ขาวขาวทั้งคันเนี่ยขาวทั้งคัน ส่วนใครสั่งของช่าง รถมารับของทุกวันนะครับ รถมารับของให้ทุกวัน นะครับ เพราะว่าช่างส่งของสีเหลืองเนาะก็เขาจะมารับของช่างทุกวันใครสั่งก็กดในตะกร้าได้เลยมองเห็นตะกร้า อยู่ตรงไหนช่างชี้ถูกไหมเนี่ยข้างล่างกดตะกร้าร้านค้าเนี่ยนะสามารถกดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับก็ ไฟสีขาวไปแล้ว ของร้านช่างไม่มี LED ที่แบบ5 บาท 10 บาทไม่มีนะครับไม่มีมีแต่ฟิลิปอย่างเดียว เพราะว่าลด ราคา เป็นล้าน